นี่ครับเมนูพิเศษวันนี้คือ ซอยจุครับผม โอ้มาดูกันว่าใครจะกล้ากินซอยจุกันบ้างครับผมดูครับดู
อ้ย
อืมุ อ่ะอ้าปากเลย เคี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยว
action ใส่กล้องใส่กล้องเคี้ยวเคี้ยวอย่าอมมันขม นี่เคี้ยวกลืนเรียบเคี้ยวกลืน
เคี้ยวไปเลย
เฮ้ยห้ามคายห้ามคาย
อุ้ยไม่ขมอ่ะ
อุ้ย ไม่ขมนะ
ปาดเลยแบบนี้แหละ ค่อยๆเข้าปากกุ้งเลยงับ เฮ้ยน้อยไปน้อยไป
เอ้ย
เอ้ยแก้มมีคนอยากเห็นแก้มกินซอยจุ๊อ่ะ เออก็นะไหนๆก็จะจบม หก จากเราไปแล้วลองสักคำไหมลูกอันนี้อันนี้กินเพื่อสิริเลยนะเนี่ย
โอ้เราจะกินเพื่อสิริไม่กินดีกว่า
เออ ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผมคลิปนี้ไม่ใช่ครัวอินดี้แต่ว่าจะพาเด็กๆมากินครับผมตอนนี้ครับพวกเขากำลังกินหมูกระทะอย่างเมามัน เดี๋ยวหมูกระทะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มีอาหารพิเศษมาให้เด็กๆลองได้กินกันนะครับเป็นอาหารที่พี่น้อง เอฟ ซี แนะนำกันมาตั้งนานแล้วนะครับนะว่าคุณหมูลองทำแบบนี้ให้เด็กๆกินหน่อยว่าเด็กๆจะกล้ากินไหมนี่ครับเมนูพิเศษวันนี้คือ ซอยจุครับผม โอ้ ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็แช่เย็นไว้นะครับเมื่อวานคุณหมูกินเรียบร้อยแล้วก็คลี่แตกไปที่เรียบร้อย <laughs> นะอันนี้คุณหมูซื้อมากินเป็นประจำนะครับร้านนี้อ่าเขาจะขายชุดละร้อยยี่สิบบาทส่วนใหญ่เราก็จะขอเพิ่มเนื้อเป็นร้อยห้าสิบหรือสองร้อยอะไรไปนะก็กินได้สองสามวันนะครับนะถ้าทิ้งไว้สองสามวันนี้มันเนื้อมันจะเริ่มเขียวๆแล้วมันจะกินไม่อร่อยแล้วถ้าให้ดีก็คือซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนมันจะอร่อยมากนะครับแต่ถ้าซื้อมาแล้วกินเลยนะมันมันมันสดเกินไปมันยังไม่เย็นนะครับอันเนี้ยเราแช่ตู้เย็นไว้แล้วหนึ่งคืนมันคือรสชาติที่อร่อยที่สุดเท่าที่คุณหมูลองมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาให้เด็กๆได้ลองกินกันมาดูว่าใครจะกล้ากินซอยจุ
อ๋อ มันไม่ตรงล็อกนี่เอง
มาดูกันว่าใครจะกล้ากินซอยจุกันบ้างครับผม ทุกคนมีใครจะกินซอยจุไหม เดี๋ยวอันดับแรกคุณหมูต้องลองก่อนโอ้ยน้ำลายไหล
โอ้ย
มีผักด้วยนะครับเนี่ย
เนื้อหรือปลาดิบวะน่ะ
มีผักสารพัดผัก เราต้องกินผักแก้มด้วยนะครับ
อร่อยปะวะช้าง
มาหวานเราสองคน อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวแล้วก็ ไอ้พวกไอ้ผ้าขี้ริ้วพวกไอ้เครื่องในเนี่ยเขาเขาลวกมาเรียบร้อยแล้วมันสุกแล้ว มีแค่เนื้อกับตับที่มันยังดิบอยู่นะครับนี่อ่ะเอาผักกับแก้มเยอะๆวิธีการกินนะครับจริงๆแล้วกินแค่
โอ้ย
น้ำลายไหลวะ
ตากล้องถึงก็โอ้ย
จริงๆเรา
คุณรู้ไหมคะว่าตากล้องชอบมาก ไอ้แก
อ๋อตากล้องชอบเหรอเออเดี๋ยวต้องหาตากล้องใหม่แล้วเออเพื่อให้เขามารีวิวนะครับ เอามีใครถ่ายแทนแทนคุณไหมมีใครฝีมือดีพอๆกับคุณบ้างไหมเนี่ย
พี่กั้ง
ฮะมีใครจะเสียสละมาถ่ายให้บ้างไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เด็กนิดเด็กนิเทศปีสอง
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ อ่ะก่อนที่จะให้กินกันรอบวงเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราลองก่อน ลองให้เขาดูก่อนว่ามันกินได้จริง
ก็อยู่ อ้าว
โอ้ยน้ำลายไหลวะขอสอนหน่อยอีกแหละ
แต่มันไม่เป็นไร
นี่อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนตากล้องขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อหืม เนื้อเดี๋ยวตอนนี้พูดไม่ได้แล้วน้ำลาย
เนื้อ
<laughs> ต้องกินสักคำก่อนให้มันรอดก่อน เนื้อ อันนี้เป็นตับครับผม
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยหวานหวานมันหก อันนี้เป็นตับครับผม เนื้อตับ ที่เราสั่งมาอันนี้เป็น น้ำจิ้มขมนะครับน้ำจิ้มขมเขาก็จะใส่ดีถ้าเกิดว่าน้ำจิ้มขมก็ใส่ดีแต่ว่าไม่ใส่มะนาว
กางเกงเลอะ
มันมีสองอย่างน้ำจิ้มเปรี้ยวกับน้ำจิ้มขมถ้าน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ใส่มะนาว
เห็นปะ
แต่ถ้าน้ำจิ้มขมก็ใส่ดีแต่เขาจะไม่มีใส่ดีกับใส่ใส่มะนาวด้วยกันนะครับนะเพราะว่ามันจะตัดกัน
มันไม่ขมขนาดนี้
เอาละครับ
เออมันไม่ขมขนาดนั้น
แล้วก็ราดลงไปจริงๆแล้วคนในถ้วยเลยก็ได้
เฮ้ยมัน น้ำจิ้มมันหกหมดแล้วอ่ะหนูไม่ได้กินเลย
หืม ดูครับดู
เฮ้ยหวานได้ไงอ่ะ
อุ
หืม้
ย
มันยังไง ไม่หวานต้องรอกล้องก่อน
หืม
ขมปะ
อร่อย
รสชาติเนื้อมันมันเหมือนเขานะคะ
ไม่เหมือนกุ้งเลยหนึบๆเลย
ลองออมต้องลองมาออม
เหมือนกุ้งดิบอ่ะ
ออมต้องลอง
อ๋อมาดิ
เอาไหมเดี๋ยวห่อให้
มาดิออมออมมา ชิ้นเล็กๆก็ได้ชิ้นเล็ก
มาออมลูกออมเดี๋ยวครูห่อให้
ๆออมใส่หัว
ออมกินผักไหมปกติอ่ะ
เอาดิมาลองดิมาลอง
อ่ะอันนี้ไม่ได้แกล้งนะอันนี้เอาจริงอันนี้เนื้อเอาแค่นี้พอ
ไซส์ไซส์ ชิ้นละสิบบาทอะ
เดี๋ยวทำให้ออม
ซาชิมิ
ออมมาออม
นึกว่าเป็นเนื้อปลาทูแล้วกัน
แซลมอนแซลมอน
ทูน่าทูน่า
เออแบบรู้แล้วลืมเราลืมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหมือนแต่เหมือนนะ
เฮ้ยเออเออเหมือน
เอาละครับ
ไอเข็มทองเว้ย
ทูน่า
เดี๋ยวลูกออมสินของเราจะกิน
เกี่ยวอะไรวะ
อ่ะอ้าปากเลย เคี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยว
แผ่นกั้นแผ่นกล้องแผ่นกล้องเคี้ยวเคี้ยวอย่าอมมันขม นี่เคี้ยวกลืนเรียบเคี้ยวกลืน
เคี้ยวไปเลย อืม
เฮ้ยห้ามใครห้ามใครเฮ้ยเสียดายของ
หน้าแดงแล้วอ่ะ
กลืน
เสียดายของ
กลืน หน้าหนูแดงแล้วลูก
เอออ้าปากให้ดูด้วยนะกินแล้วอ้าปากให้ดูด้วย
เคี้ยวเคี้ยวกลืนเลยกลืนแบบ
มันเป็นไงรสชาติเป็นไง ครูว่ารสชาติไม่เท่าไหร่ รสชาติไม่เท่าไหร่ความรู้สึกเราเนี่ยเอากินเข้าไปกินเข้าไปแก้มแก้ม เอาเอา เป็นไงออม บรรยายความรู้สึก นั่ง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 เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนมาแก้มแก้มมานั่งห่อตรงนี้เลยลูก
อ่ะ
พูดไม่ออก
นิ่งไปเลยวะ กินกินอะไรไม่อร่อยแล้วออมบอก
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตไหมครับครั้งแรกในชีวิตไหมที่ได้กินซอยจุ โอ้ยครั้งแรกเลย อือหือ
ปาดแหมตากล้อง
เอ๊ะทำไมคุณกินแบบชิวๆมากเลยอ่ะ
ตากล้องชิวมาก
เออ
เติมหานะ
ของโปรดเลย
ใครมัด
กั้งเลยดิ
อันนี้ใครมัด
มันยากกว่าร้านอีก
นี่ครับก็กินห่อห่อไปเลยแบบนี้เดี๋ยวนะคนอื่นรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหา
มาโอ้ยง่ายนะ
มันจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
แต่ก็มัดอีกอย่างหนึ่งทำไมวะ
นี่ครับโรยน้ำจิ้มลงไป เอาอีกครับ อืม
ข้างหลังอะไม่กินเหรอ
อืม
มองอะ
เนี่ยกินเนี่ยกิน
มา
อุ้ยเต็มเก็บมันจุ่มเยอะจังวะอุ้ยไม่ขมอ่ะ
อุ้ย ป๊าดแม่
เดี๋ยว
โอ้มาโอ้
ไม่ขมนะ
นั่งเลยนั่งเลย
จะเป็นคลิปแรกที่เห็นหน้าตากล้อง
เฮ้ยเนื้อจะหมดแล้วนั่นน่ะ
หืม
เนื้ออร่อยนะ
ช้างมา เมื่อกี้ใครยกมือเฮ้ยเมื่อกี้ใครยกมือมากินนี่เหอะคงไม่ถึงพวกเองแล้วแหละ
อุ้ยโอ้ป่านงั้นเลยเหรอ
ปาดเลยแบบนี้แหละ
ผมอะ
อุ้ยน่าจะค่อยๆเข้าปากว่ะเอาใหม่เอาใหม่
ผมเลยเหรอผมแบบผมเลยนะ
แต่อร่อยปะ
แต่ผมอะ
เอ้ย เจ้านี้แซ่บนะครับบอกเลยคุณหมูซื้อกินเป็นประจำที่ตลาดนัดตรงข้ามโรงเรียนเนี่ย
ครูเขาซื้อกินเป็น
เอาช้าง
ไอออมมันทำตรงนั้นน่ะ
ประจำ
กินอะไรไม่อร่อยเลยออมอ่ะ
ไปละ
ค่อยๆกินค่อยๆเข้าปากงับ
กูตกใจไก่เจ๊เทน้ำจิ้มอยู่เจ๊เท
เป็นไง ผักด้วยผักด้วย
เทน้ำจิ้ม
ช้างชอบกินอยู่แล้วนี่
มาตะวันมากินเนื้อไหม
กลัวมันไม่ร้อนแล้ว
ฮะ
ไม่กิน ไม่กินครับดูอย่างเดียว
โอ้ไม่ใจเลยโห อะไรวะ
ไม่กินครับดูอย่างเดียว
ดูดิเลย
อ๋อ พูดถึงเนื้อ
คนละเนื้อจ้า
นั่นมันคนละเนื้อแล้ว ไม่กินครับดูดอย่างเดียวแล้ว เฟสเฟสมาเฟสมาลองเร็ว
ไม่ต้องบอกไม่ถนัด
ดาวเปล่า ดาวลองกินซอยจุ๊ไหมลูก เฮ้ยไม่ใจเลยโอ้โห
ดาจูเดียวเนี่ยมา
อืม โอ้โหเฮ้ยดูมันดูมันจับไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลยครับผม
โอ้ยน้องเฟสว่ะ
โอ้โหนี่อ่าช้อนตักน้ำจิ้มใส่ ผักอยู่ข้างล่าง เฮ้ยน้อยไปน้อยไป
เอ้ย
เอ้ย เป็นไงลูก
อืมจับหวานดีนะคะ
อื
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ม
เอาให้ขี้แตกตายไปเลย ช้างมาช้าง อะไรวะคำเดียวยอมเหรอ
ผมอ่ะ
เป็นไง อืม
อืม
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม แก้ม แก้มพอดีมีคนอยากดูอ่ะ มีคนอยากเห็นแก้มกินซอยจุ๊อ่ะ นี่อันนี้สุกแล้วไม่มีของดิบแล้วทีนี้หมดแล้วของดิบ เหลือแต่ของสุก อ่ะสักคำหนึ่งเอาช้อนมาเอาช้อนมา ช้อนมา เอาช้อนมา
ไม่กิน
โอ้โหอะไรวะ กูว่ามีคนกล้าว่ะ เออ ก่อนนะไหนๆก็จะ จบม หก จากเราไปแล้ว ลองสักคำไหมลูก เนื้อหมดแล้วเหลือแต่ของสุก
หนูไม่ชอบกินน้ำจิ้มขม
อ่ามีเหตุผลต้อง เอาไหมลูก
ไม่อะ
เต้เอาหน่อยไหม คงไม่ถามเราไม่ถามเธอ
กินนี้เลยเหมือนหมูกระทะเลยกินหมูนี่
ไม่กินเนื้อครับ
ดูอย่างเดียวครับ
พี่อะพี่ยังไม่กินเลย
ไม่กิน มันขม
ลิลิเขาเขาสละสิทธิ์หมดแล้วอ่ะต้องหลีแล้วแหละ หลีคือคนที่กินได้ทุกอย่าง
หนูอ่ะไม่ชอบกินแต่มีเพื่อนหนูที่ชอบกิน
ใครอ่ะ
ใครชอบกิน
ธีรพัฒน์
โอ้ก็โยนอ่ะ
โยนขี้ให้พีก้อนใหญ่
จริงคนเนี้ยคนเนี้ยเขาแบบเขาชอบกินมากอ่ะ
เอาให้พีกินแทนใช่ไหม
อันนี้มาดิ
พีเขาบอกพีพีกินแทนเขาได้อ่ะ
มันจะจิ้มไงน้ำจิ้มเออไม่อยากจิ้ม
สักหน่อยนะพี่
เอาสักหน่อยเอาช้อนมาช้อนมา
ขมอ่ะ เอาตะเกียบนะครับ
เนื้อหมดแล้วเนื้อหมดแล้วไม่มีแล้ว เดี๋ยวแต่ของสุกได้ทีนี้
เอาตับมา
เออ มันก็เหมือน
เฮ้ยนี่น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มนี้
มันไม่ขม
ไม่ได้เออมันโอ้โหนั่นก็ชาบู
มันไม่ขมจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอลองดูก่อน
มันหวาน
นั่นชาบู
มันไม่ขมขนาดนั้นมันขมปลายลิ้นเฉย
ไม่ขมครู ของครูเอาขมน้อยแล้วก็ไม่เผ็ด
ถ้าอมไว้อะขม
ๆเออ
อยู่ได้อยู่ได้ น้อยน้อยไป ให้พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่สมศักดิ์ศรีว่ะ อันนี้อันนี้กินเพื่อสิริเลยนะเนี่ย
โอ้แล้วจะกินเพื่อสิริไม่กินดีกว่า
เออ <laughs> เป็นไง
อร่อย อืมอร่อย
โอ้เอาตับหน่อยไหมโอ้
อร่อย
โอ้เอาตับหน่อยไหม
ตับมันรสชาติเป็นไง อร่อย อร่อยโอ้เลย
มันมัน
อ่ะอันนี้ช้อนกลางด้วยเอามา
โอ้มันเอาอ่ะ
อืมบรรยายความรู้สึกมา
อร่อยอยู่ หนึบๆแล้วนิ่มๆเลย
นิ่มๆเลยนะมันมันแซบมันแซบ
ตับคนเลย
พี่กั้งเอาหน่อยไหม โอ้โหอะไรวะอะไรนะ
เหมือนตับคนเลย
มันตับคน
เฮ้ยเคยกินตับเหรอเคยกินตับคนเหรอเฮ้ย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับเราเราไม่ได้บังคับให้กินนะครับไม่ได้บังคับให้ก็คือแค่ถามดูเฉยๆว่าใครกล้ากินบ้างนะเราก็มีผู้กล้าอยู่หนึ่ง สองสามนี่น้องคนนี้น้องคนนี้ยินดีมากที่จะกิน
กินอะไรไม่เลย
เออ แล้วก็มีนี่นี่ได้แล้วก็พี่ช้างพี่ช้างก็กินกับเราด้วยแล้วก็น้องเฟสครับน้องเฟสซัดไปหลายคำเลยครับผมก็ประมาณนี้นะก็ทำตามที่บอกแล้วนะนะให้เด็กๆได้ลองกินซอยจุดูทีนี้ก็รู้แล้วว่าใครกินไม่กินนะครับนะก็ประมาณนี้นะรสชาติของมันก็จะเป็น เราที่เราเอามานี่จะเป็นน้ำจิ้มขม น้ำจิ้มขมก็จะใส่ดีนะแต่ว่าปกติร้านนี้เขาทำเผ็ดมากเผ็ดจนแบบโอ้โหกินกินแทบไม่ได้เลยครั้งนี้คุณหมูรู้ทันก็เลยบอกว่าเขาไม่เอาเผ็ดมากนะก็เลยได้รสชาติที่เด็กๆพอจะกินได้นะครับแล้วก็คุณหมูก็พอจะกินได้ด้วย
เอายุงเลย
นะประมาณนี้นะครับ
ไป
เมนูหน้า
น่าใส่ขาสั้นเลยว่ะ
เป็นอะไร
อะไรมันจะใส่
เมนูหน้าจะเป็นอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากให้เด็กๆกินอะไรนะครับแต่ว่าอย่าลืมส่งงบประมาณเข้ามาด้วย <laughs> จบคลิปครับผมสำหรับวันนี้ซอยจุหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มกำลังใจให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ